ສະບາຍດີທ່ານ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປີຊາ ເພັດເມືອງລາວ ເປັນ ຊີ ອີ ໂອ ຂອງບໍລິສັດ ພລັສໂກລາວເນາະ ຕອນນີ້ກຳລັງເຂົ້າອອບຟິດທຸກທ່ານ ວັນທີ ยี่สิบเดือน สิบ ปี สองพันสิบสี่ เนาะ มีงานคอร์สประชุม เอส สาม บี ที่สี่ ห้าท่าน แล้วก็ประชุมคณะกรรมการบริหาร และเบิ่งบรรยากาศวันนี้ท่านอยู่ที่ออฟฟิศเนาะ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศการเดินทางต่างๆ เป็นจังไดเนาะ ติดตามชมตามสภาพนี้เลยซั่นใด
เลิกธุรกิจไปกับเฮาบ่ได้ เริ่มธุรกิจเนาะบ่แม่นเลิก เริ่มธุรกิจไปกับเฮาบ่ได้ เป็นหยังจังว่า เฮาได้บ่เป็นแบบอย่างเขาเฮาบ่ได้
อ่าแต่อันนี้เริ่มบรรยากาศ
เฮามาเฮามีแต่เบิกเงินเบิกคำ
ที่ออฟฟิศ
เฮามาเฮาต้องมีรายได้มีบุคลิกที่ดีแม่นบ่เชื่อสร้างความเชื่อมั่นให้เฮาเองเฮามาเฮ็ดเด้เฮาต้องไล่ให้เป็นรูปภาพรูปธรรมเด้จังว่าสิเออเขาสิไปนำเฮาได้ บ่แม่นเฮาไปเฮ็ดจังนึงบอกจังนึงได้ไปจังนึงมายุมายะหรือว่าบ่มีอีช่างขนาดเขาก็บ่เชื่อมั่นในเฮาได้คือนำเป็นตัวเฮาเองนี่แหละ เรื่องบริษัทเฮานี่เออเขาเฮาเขาก็เฮ็ดไปตามระบบแหละเฮามีแต่ย้ำว่าเขาเขาอยู่ในระบบเฮานี่จะว่าบ่มีปัญหาอีสังจะได้เดินได้สะดวกคล่องดีเนาะบ่ทันฮอดที่สิบนาที
น้อยแน่
ข้อหกเนาะสมาชิกใหม่อาจคิดลบ คิดลบก็ต่อเมื่อว่าเฮาบ่มีข้อมูลครบถ้วนอธิบายกับเขาเกี่ยวแก่กับบริษัทหรือว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท เฮาต้องรู้รู้เลิกรู้ซึ่งและก็เข้าใจเลย อธิบายกับเขาแล้วก็ย้ำความเป็นโตของเขาเองและความเป็นของบริษัทแผนต่างๆของบริษัทเฮาต้องได้ให้มันชัดเจนเนาะ เจ็ดนี่สมาชิกใหม่อาจจะเฮ็ด การตลาดต่อบ่ได้ บ่ได้ย้อนว่าเฮาบ่ให้ข้อมูลเขาบ่ให้เขามาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง มาเรียนรู้ระบบการตลาดมาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ของเฮา เฮาบ่เว้าหลายก็ได้เฮาให้เขาเข้ามาแล้วก็ให้เขาเรียนรู้แล้วก็ ระบบการซื้อขายเป็นจังไดจังใดมันสิมีครูอาจารย์เขาจะแนะนำเองเนาะข้อเจ็ดเบิดเนาะบัดนี้โอกาสที่ดีที่ ที่ที่คือ โอกาสที่ดีที่สุดคือ มื้อนี้ตอนนี้และเดี๋ยวนี้เริ่มต้นดีมีไส้ไปกว่าครึ่ง เนาะ เฮานี่เฮ็ดเฮ็ดโอกาสที่ดีแหละคันเฮาบ่ฮับเอาบ่เผาเฮ็ดนี่มันจะเสียเวลาไปซื่อๆได้ คันว่าเฮาเห็นโอกาสดีๆเฮาเผาเฮ็ดเผาสร้างตัดสินใจใส่โลดเฮาจะได้เปรียบผู้อื่นคือข้าพเจ้าเองมาปั๊บบ่ได้คิดยากเขามาเฮ็ดโลดเพียงแต่ให้มันจบไปปั๊บแล้วเขามาระบบบัดมันคัดมันของเฮาก็คอยแก้คอยแก้ไปแต่ละเล็กแต่ละน้อยมันหาจะมาเฮาคอยแก้เฮาเคยแก้แต่ละอันแล้วมันก็ค่อยวิทย์ไปเนาะจังว่า โอกาสเฮาเข้าไว้ได้เปรียบหมู่เนาะ มันนี่การเริ่มต้นเฮ็ดธุรกิจที่ถูกต้องต้องเริ่มต้นจากการขายก่อน ก่อนจะขายให้ผู้อื่นได้ต้องขายให้ตัวเฮา ให้เฮาได้เสียก่อนคนจะเชื่อว่าความเชื่อมั่นความเชื่อใจและความศรัทธาของผู้ขาย นี่ก็คือมันให้หูจักว่าสิ่งที่เฮาจะอธิบายให้หมู่คู่ฟังหรือว่า เรื่องต่างๆเฮาต้องได้ผ่านจากตัวเฮาเองก่อนว่าเฮาเฮ็ดได้เชื่อมได้เฮาได้ใส่ผลิตภัณฑ์ที่ตัวนั้นหรือว่าเฮาได้เข้ามาอยู่ในบริษัทนี่เฮาได้เห็น ແຜນໄດ້ໄດ້ແຜນງານແຜນເງິນຄົບສຸດເບິດວ່າມັນໄດ້ອດີໄດ້ຕົວຈິງບໍ່ເຮົາໄດ້ ແຕ່ເຮົາຈະອະທິບາຍໃຫ້ເຂົາໄດ້ກະຈ່າງແຈ້ງເນາະນີ້ກໍຄືການອະທິບາຍການໃຫ້ຄວາມຮູ້ກ່ຽວກັບກັບທ່ານທີ່ມາຫາຄືຂອງຂ້າພະເຈົ້າກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະມອບມອບໃຫ້ທາງ F C ຊຸມເງົາສາລີຄືນເນາະຂໍຂອບໃຈ
เอาข้อมูลมันจะไปต่อ
เข้าใจ
เนาะเพิ่นอธิบายอันหนึงนี่เมื่อกี้นี่เนาะเข้าใจเบิดทุกคนที่ กับ เอ็ม ซี
เอาไปแต่ส่งขึ้น
โอ้ส่งขึ้นมาพิธีกร ผู้มาด้วยความรู้ความสามารถเนาะเพิ่นสิมาบรรยายให้เฮาฟังต่อไป ขอเสียง เสียงปรบมือต้อนรับ ทานกว้างแก้ว คุณเจริญ
ว่าทานแต่ว่าจาน
อาจารย์
จาน
เขาเปอร์เซ็นต์ให้เป็นท่านเป็นอาจารย์เนาะ
โอเค นี่นี่แหละแนวทางแนวเดินใครเราเข้าใจมันไม่ได้ยากธุรกิจนะเลยเอาไงซ้ำ เขาเข้าใจเขาเขารวยนะในธุรกิจเนี่ยมันตรงๆซะรวยน้ำคุ้มหูเขาเอง เลยนะเด้อ วัตถุประสงค์มันมีชัดเจนหมดมันก็ไม่เห็นว่าจะสื่อแต่มันมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนของมันทุกตัว อืมนะว่าเป้าหมายมันยังเป้าหมายมันยังที่เขาจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะพิมพ์ให้อีกเดี๋ยวตอนทันคืนนี่เขาจะพิมพ์ใส่ว่าอ่า เอส หนึ่งนี่แม่น หาผู้ซื้อนี่เนาะ เอส สองหาผู้ขายสี่สี่สี่เฮ็ดไทยอยู่ลุมนี่นะเฮ็ดเป็นข้อมูลส่งให้กลุ่มไว้กับพิเศษเออวัตถุประสงค์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเบิ่งเนี่ยบริษัทเขาเบิ่งเบิ่งจากตอนเขาส่งยอดเขามา คันเราไปลง เอส หนึ่ง เขามียอดขายในมือเขาแต่มีคนซื้อบริษัทดีใจเลยพอเจ้าซื้อของไปจะต้องได้ขายมันบอกก็ดีใจเนี่ยใช่จะลง เอส สองเนี่ยบ่ได้ไงจะไปขายใส่บ่ได้ บริษัทก็บริษัทส่งสมไม่ได้คัน เอส สองจะต้องมีซื้อเขามาและมีรหัสลงให้เขาแล้วก็มีคะแนนลงให้เขา คือมาผลงานของ เอส สอง คันว่าไป เอส สอง แต่มันคือ เอส หนึ่งก็ไม่แม่นเลย มันไม่เขาบ่ให้เขาเนี่ยเขาให้ที่เจ้าเห็นก็ถือคือสื่อมันบ่ทันแม่นเข้าใจความหมายนะ ตัวนี้ไม่ได้เข้าใจป่ะเนี่ยคันเข้าใจจังซี่น่ะเห็นมันถือกันน่ะจบ มันไม่ได้มีอย่างเนี่ยที่ส่วนไหนมันเขาไป เอส สอง เขาว่าเนี่ยแต่ว่าไปเห็น เอส หนึ่ง คือเก่าแต่เขาเขาเขาบ่ได้ว่าเนี่ยเขามาทำแต่สอนละเอียดดิ คันสอนละเอียดไม่ต้องเลยว่าว่าว่ามันเสียหายหรอกเขาอยากให้เขาเก่งเพราะเขาจะเป็นอาจารย์ดิ บัดมือนึงรุ่นต่อไปเขาจะฝากให้เอ่ยสอนได้จังได้ สอนเอ้ยเอ้ยอันนี้เด้อคอร์สนี่มานี่เอ้ยสอนเขาแบบนี้มันเนี่ย มันบอกเป็นยังนี่ เวลาคอร์ส เอส สาม จะมีข้าพเจ้ากับน้องสอนเป็นหลักคือบอกให้ก็ บอกตรงๆคือนักเรียนเขาบ่ยอมรับ เอาบอกบอกตรงๆเลย ข้าน้อยแนะนำผู้สอนเขาบ่อยากสอนเลยดีแต่มันบ่ทันเฒ่า คันคือทำพอผู้นี่ให้อุกใจเนาะโอ้ยยังมันส่งต่อบ่ได้พ่อใดจะเขาจะบอกแต่ว่าไอ้เฮานี่มันยังมวนที่จะส่งต่อหายอยู่เพราะว่าข่อยคือว่าเขาสิปั่นได้เขาสิปั่นได้แค่ข่อยดิ อันนี้บอกว่าให้กันฟังตรงๆเด้อว่าเขาบ่ได้อยากมาสอนนี่หรอกแต่ว่า นั่นปุ๊บนักเรียนบ่ยอมรับ พวกเขาพาคนมาเขาก็ยังบ่ยอมรับสอน สมมุติว่า แล้วนักเรียนมาปุ๊บ บ่ทันวัดสองชั่วโมงนะสามสิบตรงมาพักผ่อนเบรกว่าพูดกันฉะนั้น มันก็ตายที่คอยเป็นเจ้าของบริษัทบริษัทคอยทีมงานบอกคุณก็ดีคนก็ไม่อยากให้เป็น อย่าไปเครียดกับคอยอะไรคอยเข้าใจว่าคอยคอยกำลังสิเฮ็ดไอ้เจ้านี่เป็นที่ยอมรับจะต้องมาเฮียนน้ำคอยนี่นะเขาว่าคอยคอยจะว่าเจ้าเฮ็ดเขาจะว่า เป็นยังไงไอ้นี่ฐานมีเถินต่างๆเนี่ย ก็เพราะว่าคอยกำลังสิปั่นใน เอส สาม ให้ยืนต่อหน้าบุคคลเนี่ยเขายอมรับเจ้าก่อนมันจะซื้อไปมือหนาไม่ได้เจ้าเก่งแหละคอยจะไปสอนหลักสูตรคอยเขาไม่ยอมรับว่าให้สอนโอ้อาจารย์เนี่ยเอออาจารย์เนี่ยคอยเคยเรียนน้ำเราอยู่ไม่บอก เทินมาเพราะว่าเขาบังคับเขาเฮียนน้ำเขาบ่ได้ใน เอส สาม แบบนี้แต่ถ้า เอส สาม เบอร์ พี จี เขาบังคับได้ ไม่ใช่คือบังคับได้เพราะว่ากิจกรรมมัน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 ลวกแล้วนะ พอลวกแล้วปากคือหอยแหละมันถึงหน้ามันอ่าแล้วนะกินโดดนี่ไม่ได้แต่บังคับไปเฮียนในฐานเขากันไปเฮียนเพราะอะไรเพราะว่าระบบมันบังคับ แต่นี่มันบ่เป็นระบบบังคับเลยมันเป็นระบบสมยอมตายเลย สมยอมมันปุ๊บพอใหญ่ผู้มันนั่งฟังเมืองอาจารย์นั่นสอนโอ้ยบ่ไหวดอก บ่ไหวไปท่านพ่อได้บอกกับผู้เลี้ยงเอ้ยบ่ไหวนะ เออเรียกเป็นอัพไลน์มาติดต่อประธานเนี่ยประธานตายแล้วสิบสิบสิบตายบ่ค่อย
ตาย
คอยก็บ่อยากให้ไผเป็นไผคอยอยากให้เจ้าใหญ่คือกันคอยบ่ไหวไหนบอกตรงๆกันนี่แหละคอยก็อยากเอาเฮไปเฮ็ดตัวอื่นพี่น้อง คอยก็อยากไปเฮ็ดตัวอื่นคือกันบ่แม่นสิบ่อยากอยู่อยู่ซี่ใดบ่แต่ว่าเห็นบอกเขาบ่อยากเอาสิ่งนี้ไปต่างแขวงไปบ่ได้จักเทื่อ ยิ่งระบบสิแฮงบ่ได้เด้มันต้องให้มันแน่นก่อนจนกว่ามีคนทดแทนได้จริงๆเลยนะ ให้เข้าใจจุดนี้เนาะอ่าโอเคเอามียังถามอีกบ่
ไม่เหงา
ถามได้ถามถามยังถามได้ตัวนี้
ถามแม่
อืม
ถามถามพอได้มีบทเรียนเนาะ
เออ
ถามถาม
เอาแบบเขาเฮียนนั่นแหละแต่เขาเฮียนก็มีคนถามนะมันยังมีคนตอบ อ่าบางคนก็ถามเพื่อมูก็มี
เออ
โอเคเนาะเฮียนแล้วตัวเนาะ
ตามแม่
เอ้ยหลักสูตรแต่ละคนไม่เฮียนโลดเจ้าเขาจะเปิดใจเองเขาเขาไม่ต้องไปคิดเองคันนั้นไปหาผู้ซื้อเขาเฮ็ดเองถือต้องเอ็ดหนึ่งเพราะว่าเขาซื้อเขาบอกปุ๊บนี่เป็นรถที่เป็นอย่าง แต่เวลาไปหาผู้ขายเขาบอกเข้าใจวิธีการบอกเลยเขาขายเขาต้องเอาเขาระบบได้ ผมเป็นเขาบอกเก่ง
ได้ผู้สอนของ
ผมเป็นบอกเก่งเนี่ยเขาเขาเขาพยายามย่องทำอยู่แล้วมันต้องย่องแต่ว่าย่องในสิ่งที่เขาเก่งอย่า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 สิไปเป็นในสิ่งที่เขาพัฒนาเดี๋ยวเขาสิเขาสิเสียใจ
แม่นแล้วนะ
อืมเขาไม่อยากให้เขาเสียใจว่าจะซัก อันนี้ สันติหนองไส้มานั่นเขาไปเที่ยวโซ่สุเจ็ดดอก เสาเจ็ดเสาแปดสันติมา มาเลยวันนี้
มาเลย
เมนแล้วประจำทานเลยนี่มาหาอาจารย์ <laughs> อาจารย์หยอก <laughs> อาจารย์ก็แหละสติน้องไส้ผมไปเด้ไปหาไอ้หยอดยิงทำอิฐนี่เอ้ยอย่าไส้ทำอิฐดิ เออทำอิฐนั่นอันไหนน้องไส้ไปไทยเด้กลับมาพอดีลาบแล้วว่า
ที่ซุปมา
สันติสุกเดือนที่หนึ่ง ส่งมาหาเกิดผู้คืนนั่นลาบแล้ว มาวัดมาอยู่พักกันหลาบมันเหรอหลาบแล้วทำงานได้ จะมาอยู่เลยแล้ววันนี้บอบเอาแล้วไปเลยเออ โอเคแค่นั้นหน่อยเนาะ แค่ละบัดนี้บางบางคือสีลืมกันแล้วแต่แหละเมื่อกี้ อ่าบัดนี้ครับสีเบาถึงข้อมูลมาเนี่ยอ่ะบัดนี้ครับสีเบารายละเอียดให้ฟังเนาะหลังจากแล้วกะแมนบอกวัตถุประสงค์บอกรายละเอียดให้ฟังอย่างละสิบอย่างละสิบอย่างละสิบเอาเวลาสิบให้ได้ข้าพเจ้าจะบอกไว้ก็ผมยังจะทันสามสุดเลยสิบนาที แต่ว่าเมื่อกี้ไอ้ยอดไส้บอกโอเค
ว่าว่าในเจ้าอธิบายได้ข้อที่สี่ฐานที่สี่
อืม
ต้องต่อให้ฮอดฐานที่ห้า
ว่าบอกไปยังโชว์คือ
เออเอาแต่หนึ่งโดดบ่
แม่น ไปปีหอดท่านที่หนึ่งจะใกล้จบแหละแล้วก็พักผ่อนคิดเข่าจังน้อยแล้วก็ต่อบาดนี้มันจะให้ขึ้นแล้วบัดนี้ มี เอ็ม ซี ประจำแล้วก็ให้ขึ้นฐานตัวเองแล้วนี่เด้ เดี๋ยวจนฮอดพุ่นฮอดฮอดค่ำหมดแหละเนาะจนแล้วฮอดโมงหมดแหละให้ขึ้นไป อ่าใช่แล้วก็บนเรียกมาท่านบอกมาดิ
ไปถ่าย
ไปทายอ๋อใช่ละเออนั่น
เด้
อ่าบ่ไปยังเอานั่นไปก่อนยันยันยันมันเสียเวลาไป ตอนนี้หมายว่าฐานที่สองนี่เป็นฐานเรื่องเล่าของทัศนคติเนาะอ่าสบายดีทุกท่านข้าพเจ้าชื่อสมบูรณ์เหงาซาลีในวันนี้ครับหน้าที่เป็นวิทยากรประจำฐานที่สองว่าด้วยหัวข้อทัศนคติที่ดีและเทคนิคการสร้าง สร้างยังสร้างทัศนคติเนี่ยประมาณเนาะอ่าทัศนคติแปลว่าหยังเนาะอยากให้เข้าใจทัศนคติก่อนบางคนบอกเข้าใจเข้าว่าทัศนคติทัศนะแปลว่าการแนมเห็นการมองเห็น คติแปลว่าความคิดมาร่วมกันว่าทัศนะบวกคติแปลว่าการแนมเห็นความคิดหรือว่าเนี่ยว่ามองเห็นไปก่อนนั่นแหละจ๊ะอ่าแสดงเขาคิดจังไหนมองเห็นจังไหนแหละเออทัศนคติแสดงเขาเห็นธุรกิจ พลาสโกลาวเนาะโดยเฉพาะแมนเขาขับเคลื่อนธุรกิจของการมาหอดคอร์สได้สามมือนี้กะเขาต้องมีทัศนคติน้ำการกระทำทางฟังนี่เนาะเขาจะไปไหนได้ถ้าว่าทัศนคติเขาไปบ่ได้ไปบ่ดีมันสิให้เขาธุรกิจมันบ่สุดฉะนั้นทุกท่านอยู่นี่พร้อมที่จะมีทัศนคติที่ดีแล้วหรือยังพร้อมบ่
บ่
พร้อมบ่
บ่
โอเคพร้อมแล้วมาฟังกันเลย เขาต้องมีทัศนคติที่ดีต่ออย่างนี้ หนึ่งภาพบรรยากาศที่พบเห็นด้วยกันเด้อเห็นยังก็ตาม ให้เบิ่งแต่ตัวสิ่งที่ดีมันตัวบ่ดีตัดถิ่มบ่ต้องมาเว้ามันสิปนบ่เฮาสำเร็จได้ฉะนั้นมื้อนี้เฮาเห็นจังเนี่ย เอสามม่วนบ่ ม่วนไปเที่ยวม่วนบ่ เมื่อคืนนี้นอนม่วนบ่ ม่วนเห็นบ่เห็นเขาตกดึงมาแบบนี้เนาะกิจกรรมเมื่อคืนไปจะได้เมื่อคืนนี้ม่วนบ่ ม่วนพี่น้องมันมีความสุขร่วมกันอันนี้ว่า กิจกรรมนี้ต่างๆทุกท่านก็คือเขาต้องมองเห็นเห็นเป็นแบบนั้นบริษัทเฮาไอ้บอกเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายประเทศลาวมีสำนักงานมีองค์การฟังไทยก็มีฉะนั้นบริษัทเฮานี้เชื่อถือได้บ่ ได้ ห่วงงานก็ได้บ่
ได้
เกินว่าให้เขาให้เขาคิดตัวนี้ขึ้นมาเด้อ
ท่านสอง
เออคณะประธานมานี่และคณะผู้บริหารแต่ละคนจะได้เข้าไปเยี่ยมน้ำเพิ่นเก่งบ่ ประสบการณ์เพิ่นแต่บนธรรมดาทุกท่านน้อยอยู่ได้แต่ใหญ่ เห็นป่ะนี่แหละเอามาใส่คณะบริหารทุกคนมีแต่คนเก่งลงพื้นที่ประสบการณ์จริงพร้อมกับภาครัฐมาแม่นน้อยพร้อมที่จะช่วยเหลือเฮาทุกประการพาเฮาให้เฮ็ดธุรกิจได้เก่งบ่ ดีบ่ดีคือพยายามดึงให้เขามองแต่ดีดีดีขึ้นมาอันนี้คือเกิดว่าทัศนคติต้องมองเห็นเป็นดีเนาะผลิตภัณฑ์ของเราทุกอย่างของบริษัทเท่านี้นำหนาด้วยปุ๋ยปุ๋ยเฮากับราคาเฮากับซ้ำท้องตลาดค้าขายได้เดินตลาดมาเป็นปีๆอำนาจการปกครองก็เห็นผลเมืองก็เห็นผลบ้านก็เห็นผลเอ่อเฮียของเราทุกอย่างสินค้าเขาตอบโจทย์ทุกคนเดินได้แต่ว่าดีบ่ ดีแหละของเรามองเห็นแนวนี้นะแผนการตลาดเฮาเฮ็ดง่ายได้ไวโปร่งใสยุติธรรม เฮ็ดงานได้ไวจังไหนบ่ต้องไปส่วนรวยดอกรวยต่างๆเขาจับหมดแล้วบอกสิโดดอะไรเออของเฮานี่เน้นหยังเน้นสามข้อเน้นเที่ยวเน้น มวนเน้นมีหมู่ของเฮาก็จะมีแผนเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมมวลชื่นตลอดเวลาทุกการเฮ็ดคอร์สแล้วก็มีข้อสามมีสมาคมดูแลกันกับกรณีเสียชีวิตในสมรครัวเดียวท่านว่าดีบ่แบบนี้ ดีบ่เออตัวว่าสุขภาพดีได้เงินมันดีอยู่แล้วสุขภาพดีคันมันต้องกินได้ คันบ่กินมันก็บ่ดีเงินคันเราต้องเฮ็ดเนาะต้องเก็บไว้ว่าจังรวยเนาะแต่ว่ามันก็ได้เงินเหมือนกันของเฮาดีบ่แผนเฮาดีบ่ ดีแต่ผู้ใดแนวว่าท่านบ่ท่านได้เป็นตำแหน่งคาวเดมอนมีบ่คันบ่มีแล้วก็เมื่อนี่ปิดคาวเดมอนเลยเด้อแม่เด้อแล้วก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งแบบนี้หาไซบ่มีเดี๋ยวไหนบริษัทเฮาบริษัทเดียวอ้าวตบมือให้กับพาสโกลาแม่ คือการตบมือหมายความว่าสรุปจบตัวนั้นเอาบ่ให้ต่อโอเคเนาะเข้ามาเนาะอันนี้อ่าแผนการตลาด upline upline คือผู้ส่วนเฮามาหรือผู้อยู่เทิงเฮาเป็นว่า upline อืมกรณีของไอ้ซุ่มนี่ไปส่วน ไอ้สมบูรณ์เนาะนะเนาะไอ้สมบูรณ์เป็น upline ของไอ้ซุ่ม แต่จริงอยู่เทิงของไอ้ไอ้สมบูรณ์ไปก็เป็น upline เออ แต่ว่า upline ติดตัว upline เนี่ยนะก็คือไอ้สมบูรณ์สินะไอ้บอกเป็น upline ขึ้นมาก็เป็นนำไอ้ยอดไส้กับ upline ขึ้นไปไอ้นี่ก็ upline ขึ้นไป upline ขึ้นไปเลยฮอดบริษัทเลยเป็น upline คือเก่า นั่นบอกเสร็จแล้วเขาจะดูแลกันเบิดบ่มีผู้หนึงผู้หนึงก็เบิ่งบ่แม่นว่าเพราะ upline เขาเสียบ่แม่นไหนมันยังมีอยู่เทิงอีกดิ มีเรื่องอีกเพื่อน upline ทำไมเสียได้ไอ้ upline เฮาจะได้ upline เฮาดีบ่ดี upline พระเฮ็ดเวียกดีบ่นี่ต้นซ้ายเขามีทีมแต่ละทีมเบิ่งเสือเขาจักว่า upline ใครเป็น upline เออมันก็มีต่อไปมันเป็น upline อ่า downline ขึ้นจะไต่ล่างเฮา ไต่ล่างเฮาเออ downline downline คือเขาได้นำเองกับติดตัวเฮาบัตรเฮาบ่ได้นำตัวอย่างคือไอ้สมบูรณ์แนะนำไอ้สุ่มไอ้สุ่มเป็น downline ของ ของไอ้สมบูรณ์ไอ้สุ่มไปแนะนำต่อเอ้ยบ่เรียก เออบ่เรียกก็ยังเป็น upline เออเป็น downline ของเราเก่าคือมันอยู่ไต่ล่างเลยสิไผแนะนำก็ยังอยู่ไต่ล่างตารางตารางตารางขอแต่เปิดพังเห็นไต่ล่างเออว่า downline ฉะนั้นทรัพย์สมบัติก็คือ downline เด้อ คือเป็น upline upline เป็นที่ปรึกษา
Upline บ่เป็นทรัพย์สมบัติเพราะว่าเขาบ่ได้เงินจาก upline จริงไงเด้อ downline ที่เป็นไพ่เอามาต่อให้ที่เป็นพระกระจามที่อยู่ใต้ล่างเขาคือทรัพย์สมบัติฉะนั้นนักธุรกิจต้องเบิ่งแย่ง downline ของตัวเองเท่านั้นก็คือเงินอยู่ตรงนั้นอ้าวคนอื่นบ่เกี่ยวฉะนั้นเขาต้องเชียร์ให้เขาหัก downline ของเขา มีทัศนคติที่ดีต่อ downline เขา downline เขาสุดยอด downline เขาเก่งแล้วย่อง downline เขาดีเขาเด่นเกินว่าทัศนคติดีต่อเขาโอเคเนาะ อ่ะ sideline sideline เป็นยังมันเป็นกะลีด้วย sideline เด้อ นี่เป็นอย่างนั้นเนี่ยปรับปรับเหรอเพื่อนไป ใส่ sideline นี่คือ sideline นี่คือ คนละทีมคนละสายบ่เกี่ยวกันกับเฮาแต่บริษัทเดียวเข้าใจเนาะอ่าตัวอย่างไอ้สมบูรณ์ เอ้ยไอ้สมบูรณ์กับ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  ผู้ใดล่ะ พอพอท่านนี้บ่ท่านสั่ง sideline ดิบ่ท่านสั่ง sideline มันต้องหาคนใหม่อ่ะตัวอย่างคืออ่ะไอ้สมบูรณ์กับเอ่อกับเออมาเรียนตอนนี้อ่ะกับคนละสายไปหรอคนละทีแต่เป็นบริษัทเดียวกันแต่คนละสายไอ้สมบูรณ์กับเมวาดกับคนละสาย เออมาเรียกก็ไม่วาดคนละสาย เออไม่วาดกับเออซีกับคนละสายไม่วาดก็เมมี่กับคนละสายเกิดมาเสร็จลายกัน มันมีผลประโยชน์ต่อกันมีแต่ของเรามีแต่ตอนแก๊สกิจกรรมนี่ต่างๆจะเอาหยอดรวมมาปั่นกันซื้อ เนาะโอเคเนาะเลยเนาะนี่ก็มาใส่ลายเอองานที่เฮ็ดเขานี่มีทัศนคติต่องานที่เฮ็ดจะได้งานเขาดีบ่เนาะดีให้เขามองทัศนคติดีตัวนี้กับตัวเขาเองเหมาะกับงานนี้เขาได้เฮ็ดได้เขาสำเร็จได้เขาลงไปได้เขาไปเที่ยวได้เขาสามารถร่วมกิจกรรมได้เขาสามารถได้คือเฮ็ดให้เขานี่ มีทัศนคติต่อพวกเขาเห็นเนาะอันนี้เป็นทันไปขยายความเอาอ่าต่อมาเลยวิธีสร้างหรือว่าเทคนิคการสร้างทัศนคติที่ดีนี่เฮ็ดจะได เอาห้อยยิ้มก่อน เนาะห้อยยิ้มนี่คือใบเบิกทางหมายความว่า บ่จักภาษากันแค่ยิ้มใช้กันก็ถือว่าดีเนาะ ฉะนั้นเขาใส่ภาษากลางของโลกของจักรวาลคือห้อยยิ้มให้กัน เออฉะนั้นยิ้มคือใบเบิกทางตัวนี้ห้อยยิ้มเป็นตัวแทนของคำเบายิ้มซื่อๆก็จักบ่ต้องเบาจักแล้วว่าเออแบบดีทัศนคติดีคิดดีมียิ้มดีเป็นตะคบไปละเออ เขามายิ้มเนี่ยแทนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเออแต่ยังฝรั่งก็ตามนะยังไงยิ้มให้เขาเขายิ้ม ดีหรอบ่ดีหรือไรเนาะเขายิ้มเหมือนแทนความจริงใจเกิดจากใจเนาะแสดงถึงเสน่ห์การเจรจานะ พลังของคำบอกเนี่ยสามารถพิจิตใจคนใดบอกให้เป็นบอกให้เป็นเชิงบวกบอกแต่เรื่องดีๆเนาะ
ยกรู้สึกว่า
จงยกย่อหรือว่าชื่นชมแต่สิ่งดีๆยกย่อเจ้าของสิ่งดียกย่อทีมงานสิ่งดียกย่อทุกกันนี่นะภาพพบเห็นบริษัทต่างๆแต่สิ่งดีๆวิธีการสร้างทัศนคติ เอ่อ เวลาจะบอกดีก็ตามบอกให้มีขอบเขตอย่าบอกไปเรื่อยจนเขาสร้างเมื่อไหร่มีขอบเขตพอดีพองามมันการสร้างทัศนคติที่ดีได้เหมือนกันหลีกเลี่ยงคำวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นบอกฝืนนินทาว่าหายต่างๆมันเสียให้ภาพลักษณ์ทัศนคติบ่ดีต่อเจ้าเขามองจากมุมมองดีขึ้นไปเป็นเดียวน่ะทัศนคติเขามองบ่ดีก็เขาได้ตัวนี้เขาบ่ได้ หลีกเลี่ยงการเว้าลบบ่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามอันนี้คือทัศนคติที่ดีฉะนั้นนี่คือเรื่องเล่าของเฮาต้องใส่เพราะว่าถ้าเฮามองทัศนคติบ่ดีแล้วงานมันก็ไปบ่ได้เฮามองลบกับบรรยากาศมองลบกับไปเมื่อไหร่กับเมื่อก็มีไปเลย จะกี้แบบไปฮอดไปบริษัทเป็นยังไงให้พาไปเที่ยวเอสามอ่ะพาไปเที่ยวก่อนเที่ยวจนเขาเมื่อยก่อนจะเอาเขาไปนอนเพราะเพื่อให้เขาสั่งทัศนคติที่แบบโอเคเว้นเอาไปนั่งก็ซื้อไปฮอดปุ๊บแบบเอ้ยไม่ไม่ไม่ทำไมยังเนี่ยมันเป็นชีได้ป่ะเนี่ย เจ้ากำลังถ่าสร้างทัศนคติให้เขาเห็นบดีและสิ่งที่จะพาเขาเห็นดินี่คือว่า แสดงเขาต้องมันเป็นการฝึกทั้งหมดนั่นแหละในการไป เอ สาม อ่ะนะโอเคน่าจะเนาะอ่าตัวนี้ ฐานที่สองเออต่อมาเป็นฐานที่หนึ่งภายฐานที่หนึ่ง เออโอเคภายในคนเดียวดิ โอ้สองคนอ่าเอาเอา ตัวนี้นี่ง่ายเนาะตัวนี้ไม้ก็บอกเขาว่าอ่าสบายดีข้าพเจ้าอ่าศรีสวรรค์อัครวงศ์เนาะมณีครับจากที่เป็นวิทยากรประจำฐานที่หนึ่งมา วงจรการในธุรกิจเครือข่ายขายตรง เนาะวงจรหมายความว่า สิ่งที่เขาต้องเฮ็ดนั่นแหละที่ต้องหูต้องเฮียนหมายว่าถ้าเขาเฮ็ดครบสิบข้อนี่เขาก็สำเร็จได้ สิ่งที่ต้องเฮ็ดต้องเฮียนมีหยังแน่มื้อนี้ข้าพเจ้าจะนำเสนอให้ท่านรับทราบเลยเนาะว่าจะได้เนี่ยพร้อมหรือยัง อ่าเมื่อพร้อมแล้วข้อหนึ่งทุกท่านสิ่งที่ต้องเฮ็ดกับเมื่อเฮ็ดเลยเด้อก็คือหนึ่งให้เฮาไปใส่สินค้าใส่ผลิตภัณฑ์ที่เฮาจะขายด้วยตัวเองว่าเฮาบ่ฮู้เองเฮาก็บอกต่อบ่ได้บอกกับเป็นตัวเขามันก็บ่ดีแม่นบ่ฉะนั้นเฮาไปใส่เองปุ๋ยก็ใส่เองกาแฟใส่เองทุกอย่างใส่เองแล้วจะเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าซื้อไปแล้วใส่เองก่อนจะไปขายต่อดีบ่ดีนี่คือต้องเฮ็ดก่อนหมู่เด้อถ้าตัวอื่นเฮ็ดบ่ได้ถ้าข้อหนึ่งบ่ผ่านหลังจากที่เฮาใส่เองเป็นแล้วแล้วเฮาไปขอสอบไปเขาเรียนรู้ เรียนรู้ศึกษาข้อมูลเรื่องบริษัทบริษัทตั้งอยู่ไสสินค้าตัวโตเป็นอะไรแผนใดเงินจังใดและแผนการตลาดทั้งหมดการขับเคลื่อนหกวงกลมระบบโรงเรียนเรียนมันครบตามเขาบอกตามอัพไลน์บอกแล้วเฮาก็สิ สำเร็จเองตามนั้นดีบ่แบบนี้ ดีเห็นป่ะข้อสองต้องไปเรียนรู้เด้อหลังจากเรียนรู้แล้วและข้อสามมานี่เฮาไปเรียนเพียงรายชื่อ เราจะไปเสิร์ชใช้กลุ่มเป้าหมายสิไปเสิร์ชมาเป็นลูกค้าบอสิไปเสิร์ชมาเป็นตัวแทนบอสิไปเสิร์ชเป็นหุ้นส่วนบอเขากับวางแผนเอาเนาะตัวนี้ข้อสามหลังจากเขาเฮียเพียงเรียบร้อยแล้วต่อไปเขากับเฮียนหูวิธีเฮียนหูแล้วการเสิร์ชเฮียนหูเนี่ยบริษัทเขาสอนเขาบ่ดอกบริษัทเด้มีทุกอย่างขั้นตอนเฮียนหูการนัดหมายกลุ่มเป้าหมายต่างๆเขาสอนเขาปั๊บนี่ถ้าต้องไปเฮียนนะครับไปเฮียนมันสิบ่เป็นเนาะเมื่อเขาเฮียนการเสิร์ชต่อไปข้อที่ห้าเขากับ เฮียนหูกระบวนการทีอัพกระบวนการยกย่อเขาจะมีสอนตั้งแต่ในต่อไปเขาเสิร์ชการทีอัพเรื่องที่พาเฮียนตัวนี้ นี่อันนี้นี่ฮะนี่นี่ ยกยกย่อกระดานนี่แนวใดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกย่อกระดานนี่จึงได้ยกย่อยกย่อยกยกย่อยกย่อตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวบอกเขาจะติดในเมืองบนบ่เป็นติดซื่อๆได้ ຢູ່ເທິງເລີ່ມທີ່ເຫັນບໍ່ผมมันดูสิเด้เขาสิสอนให้เฮามายกย่อที่อัพกระดานนี่ที่อัพกระดานนี่ฝึกต่อไปเขาสิเฮียนเราจะฝึกแล้วอธิบายตัวนี้ไอ้เน้อไอ้เน้อสิสอนให้ แล้วเขาที่มีสอนในมันคือกระบวนการที่อัพยกย่อหลังจากเขาเฮียนเป็นตัวนี้แล้วบอกเขามาเข้าสู่กระบวนการที่หกเด้อแม่นให้เข้าสู่ปัญญาโอทีไปทุกเสาร์อาทิตย์ยิ่งดีไปจนจื้อได้พุ่น จนไปบอกต่อได้เออแล้วเขาไปเข้าสู่โอพีแล้วเฮียนหูวิธีการนำเสนอเฮียนหูการใส่แฟ้มเฮียนหูการนำเสนอทางเวทีบริษัทก็ไม่สอนอย่างว่าแต่ว่าเขาต้องเข้าร่วมเป้าหมายอย่างสิตอนนี้คือกัน บอกเขาให้เขาเห็นให้เขาเข้าร่วมหมดเลยครับเป้าหมายนะ เนาะต่อมาสิ่งที่ต้องเฮียนหลังจากที่เขาเขานำเสนอเฮียนวิธีการควันน้ำใจบอกง่ายคือการขายการปิดการขายให้ได้เลยการควันน้ำใจ บริษัทเขาจะมีสอนให้ทุกท่านในคอร์สในคอร์สเขามีให้เบิดสนามจบคอร์สนี่โอแดนเวิร์พีจีมือนี่ก็คือเป็นการเฮียนหูเปิดใจทัศนคติหูเกี่ยวพันกับ โลกของธุรกิจของพลัสโกแล้วแต่จากนี้ไปแม่นเพิ่นจะเริ่มสอนอาทิตย์หน้า บี ที ซี หนึ่งทุกท่านอยู่นี่ต้องเข้าไปเฮียนหูให้มันลึกซึ้งไปบ่ไปพอจบ บี ที ซี เขาจะให้เขาครอบครัวเห็นบอกมาว่านี่ครอบครัวเสือสีม่วงงามบ่งามทะเลจบเลยพอเขาต้องได้เขาไป แต่ขั้นเขาแล้วเมื่อนี่ต้องมีรหัสก่อนได้ให้มีซื้อไปเที่ยวก่อนนะมันก็ขายได้หรอมันขายได้ไปขนาดนี้อ่ะแล้วต่อมาข้อที่แปดวงจรตัวที่แปดเขาต้องเรียนรู้การตอบปัญหาการกระจัดของตัวอย่างต่างๆต้องเรียนรู้ตัวนี้ได้เพราะว่าเวลาเขาลงพื้นที่ไปมันต้องเจอคำปากคำว่าว่าจะเป็นปัญหาของตัวเองปัญหาของสินค้าปัญหาของธุรกิจปัญหาของบริษัทมันมีหลายอันแต่ไปเจอมันต้องมีการโต้แย้งมีการถามเออตัวนี้บริษัทก็สอนให้เราเบิร์ดทุกท่านต้องเขาเรียนรู้เด้อเพราะว่าคันบ่เรียนรู้เขาก็ บ่สามารถที่จะสอนในกันได้หรือตัวต้องเอาประสบการณ์จริงนะหลังจากเขาเข้าใจตัวแล้วมาเข้าสู่ข้อเก้า ข้อเก้ามาก็ว่าเรียนรู้วิธีการซักวัคซีนหรือว่าฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโรคบ่แม่นไปซักยาเด้อหมายความว่าวิธีป้องกันเชื้อโรคต่างๆเวลาเขาเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วกลับเมื่อแล้วสิมีคนบอกว่ามีคนปฏิเสธมีคนบ่เฮ็ดตามแล้วเขาสิเฮ็ดจังไดให้บุคคลดังกล่าวเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเจ้าของก็เลยบริษัทเขามีหลักสูตรสอนวิธีการซักวัคซีนให้ วิธีอะไรก็พูดตัวนี้มีแต่เข้าไปเฮียนกับบริษัทอย่างเดียวและข้อที่สิบต้องเฮียนรู้เขาสั่งสำเร็จบ่ได้เลยก็คือการติดตาม follow up เพราะว่าลูกค้าเฮาบางคนก็ชวนแล้วบ่มาบางคนก็มาแล้วบ่เฮ็ดได้บ่ที่เฮาบอกไปแต่บางคนแต่ว่าคันเฮาเฮียนกระบวนการติดตามบ่ซับซ้อนให้ ทุกท่านกับทีมงานเขาจะเดินแต่ระบบท่านก็สิมีเงิน เกิดขึ้นในพันการตลาดสูงสุดวันละหาหมื่นผู้ใดอะไรท่านบอกถึงเอาซ้ำเที่ยวเอาซ้ำมวนเอาซ้ำมีหมู่ก่อนถือว่าสุดยอดดีบ่แบบนี้ดีสรุปแล้วก็คือสิบข้อนี้ให้ทุกท่านไปเฮียนแต่ละข้อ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 บริษัทมีสอนหมดในวงจรนะครับทุกท่านฉะนั้นถ้าอยากสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย พลัสโกลาวต้องเป็นต้องได้ต้องหู้สิบข้อนี้บริษัทมีสอนหมดดีบ่ดีเอาตบมือกับพวกเราครับ แล้วก็ให้กับ เอ็ม ซี ต่อนี่ความหมายคือตัวนี้แม่นอันนี้คือหัวขอบเปิดฉากว่าบริษัทเขามีสอนให้เราถ้าเราโปรโมทสิบข้อนี่ไปบ่ได้เนาะอ่าหรือว่าไงว่าถ้าอยากให้ผู้อื่นเฮ็ดเหมือนเฮาได้ต้องเฮ็ดจังไดเฮาต้องเฮ็ดเป็นแบบอย่างก่อนเฮาต้องเดินสิบข้อก่อนเด้อแล้วเอาคนเดินตามสิบข้อนั้นสำเร็จไปพร้อมๆกัน อ่ามียังถามบ่ แสดงว่าเข้าใจกันหมดเลย <laughs> อ่ะคันว่ามียังถามดังกล่าวนะให้พักกินข้าวก่อนเนาะพักกินข้าวแล้วต่อมากอ่ะแต่ละจุเริ่มต้นจากกลุ่มหนึ่งมันเนาะอ่ากลุ่มหนึ่งก็คือนี่แหละของทานเพิ่นผู้หนึ่งเป็น เอ็ม ซี ก่อน และผู้หนึ่งขึ้นเบ้าแล้วก็นั่งเด้อเพราะว่าเขาสมุนอยู่สองหลอก สองหลอกก่อนสามคำน่ะหมายว่าทมิตนี่แม่นตัวอย่างคือเอ่อเออแม่ แม่ไม่เกี่ยวเป็น เอ็ม ซี ก็เซิร์นอาจารย์ศรีสวรรค์อาจารย์ศรีสวรรค์กับมาให้ข้อมูลตัวนี้เนาะพอเขาสิเบิ่งข้อมูลนี่ท่านไปศึกษาเบิ่งได้แต่ที่เขาจะสิเบิ่งคือเบิ่งการนำเสนอบุคลิก ต่างๆเราจะเอาใหม่มานำเนาะเราต้องมีใหม่มานำเพราะว่าเพราะว่าตอนเขาบรรยายมันต้องใส่ใหม่ดิ เป็นแบบคู่นะ
ไม่ตี้แล้วแหละ
เออเอาไปตีเนาะสองอันสั่น <laughs> นี่นะนี่นะเขาจะเบิ่งบุคลิกกับการสื่อสารกับการใส่เสียงเราเขาเบิ่งตัวนี้หลังจากจบไปแล้วก็ไปนั่งถาก่อน แล้วก็คนอื่นก็มีครูหนึ่งตกลงกันเริ่มกินเขาว่าไปเป็น เอ็ม ซี ไปถึงก่อนกลุ่มสองกลุ่มสามหลังจากจบหาปุ๊บรอบสองขึ้นมา กลายเป็นอาจารย์ศรีสวรรค์เป็น เอ็ม ซี แล้วไม่เกี่ยวขึ้นมาเป็นพิธีกรแล้วก็สลับกันทุกกลุ่มแบบนี้เอาพักก่อนกินกับเทียก่อนเนาะที่นี่ ไป let's go ไปไปได้ดิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปได้
Let's go
Let's go.
ว่าคัน Let's go เมื่อทาแต่งเลย
เออ